ที่ทุกคนแจ่ว มันแดงคือตายยากแต่แจ่วนี่
เอาข้าวโคกเลย
กินสูงไหมเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเอาเอานั่นเป็นกำลังใจให้กานั่นแหละ
มีชิ้นดาดเนาะ ส่วนตัวนี้ จุ่มแจ่วห่อนทุกคนตอนนี้กาพูด
เนื้อมันเบิ่งเด้อมาเด้อ
เริ่มเดือดเลยทุกคนเลยครับดาด
ครับอี
เอ๊ะ
อ่ะเฮามาต่อ อี พี สองบาทนี้ก็คือว่าทีมงานเฮามานแหละบาทนี้ บ่าวเฮียงจัดบักเวอนะทุกคนเอ้ย น้ำหนักกับประมาณห้าสิบกิโลเนาะ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังเผาสิเอาหนังกรอบอยู่เนาะ ตอนนี้กาหนังกรอบกากำลังสิได้ที่แหละทุกคนเอ้ย นี่ทีมงานเฮายังเผาอยู่
สามสี่ห้าหก
เอาใหม่ๆหรือเปล่าเว้ย เนาะ โอ้ลูกกระบังชักก็เป็นยุ่มๆอยู่
นี่ใช่
นี่เส้นหินไปซื้อกระสอบพวกไม้ใหญ่หันดินี่ลงมา เออ
เอาขึ้นมาโลด
แม่
อ่า โอเคเนาะ ไปถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายปะ
เรียนแล้วป่ะ เอานั่ง
อ่ะตอนนี้เฮากับเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หนังกรอบขาวอุสุเลยเหลืองเอ็มเต็มเลยเบิ้งลองเบิ่งเนี่ย บัดนี้เฮาก็สิเริ่มต้นอันสำแหละเลยเนาะสำแหละชิ้นส่วนลอกหนังกรอบมันนะ ส่วนว่าพันทองก็กำลังกาเกียม แต่งเมนูมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังถ้าเบิ่งทุกคน กรอบคักทุกคนเนาะ
งานคือใครวะ
นี่ก่อน
ผ่านใหญ่บ่ทันโพส
เอาเนี่ย
เอาข้าวโคกเลย
กินสมไหมเนาะ
โอ้ยเบิ้งเอาเอานั่งเป็นกำลังใจให้กาอันนั้นแล้ว
โอ้ติดใจติดใจจริงสมนี่
ใช่เหตุที่มันคักมันบ่มีมัน
นะ
ที่ทุกคนแก้ว มันแดงคือตายยากแต่แก้วนี่ มาเด้อทุกคนเอาข้าโค้งมานี่ เอาก่อนเป็นทางการนะ
หมอกระดะ คัก
เอาเลี้ยงใส่บี้บนนิ้วเลี้ยง
บ่ได้ใช่
มันคมคม
ระวังกระทะ
ไอ้กลัวพัดเนาะ
ห่วยห่วยเฮ็ดจะได้แหละอันนี้เฮ้ย
เช็ดหมูกระทะ
โอ้ กระทะรุ่นได้แหละนี่ฮะ
ห้วยรุ่นอะไรได้ดิรุ่นมาจากธรรมชาติได้นี่เออ
รุ่นรุ่นดั้งเดิม
รุ่นดังเดิม
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครับ
อื ม กระทะรุ่นเก่าได้ทุกคนเลย เพิ่นสิเฮ็ดหมูกระทะบ่นี่เฮ้ย
แมน
ปาดโธ่บัดสิลองกินบาดนี้แล้วบาดนี้
เตรียมพร้อมแล้วดิ
เอาเอา
ปล่อยบ่
เออ
เฮ็ดแจ่วฮ้อนคือเก่า
เช้าแล้วบ่อันนั้นนะฮะหมูน้ำปลาฮะหมูมะนาวฮะ
หมูน้ำปลาบ่ว่าอยากเฮ็ดคือกันได้มันกะ ปลาเนี่ยงเพิ่นก็เฮ็ดให้เมนูหนึงเนาะ ก็เลย
เอาซอยซอยซอย นี่ พานทองเพิ่นสิเฮ็ดเมนูแจ่วฮ้อนทุกคน
อุเดียงเอาผ้ามาแน่อุเดียง
โอ้เฮ็ดหลายๆเด้อในพานเด้ย มื้อนั้นจะเฮ็ดคือจังว่าติดใจอะแท้ๆอือ
คักเลย
คักอีหลีจะเฮ็ด
เรื่องนี้แล้ว
ซอยอันนั้นบ่นี่
กระดาษ
ทึงดาทึงอันนั้นนำกันเบ้ย้
โอ ทั้งแจ่วฮ้อน
อืม แล้วซอยแล้วก็สิไปมักบนเดียวกันเลย
เขาจะเกือบ
โอ้คัก
โอ้ยเกือบขนาดนั้น
เนาะ
คือหย่อนอ่อนๆกินได้เต้นี่
เอาเบิ้งเอาเบิ้งลองเบิ้ง
เนี่ยเขาบอกให้กินให้จะกิน
ผ่านสบายบ่าวสัญญานี่ปู้เต็มที่เลยมื้อนี้
เนาะ
<laughs> เอาค่าโค้งเลยนี่ นี่รอบบ่เป็นทางการนะทุกคนเอ้ย รอบค่าโค้งรอบตัวนี้ ยังอันแก้วฮ้อนยังอัน ซีนจุ่ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเรามันจะกินหมูเบิด
พอหรอ
ซีนจุ่มซีนดาดมีเบิดมื้อนี้
มันเผ็ดโพด หมอหมอห่อนแจ้วแจ้วห่อนพานต้องแท้อีกกับบักลายมัน
นี่ นี่ดินี่
<laughs> ปันไดแม่นเบิดนี่
เนี่ยแม่นเบิดนี่
กินข้าวโค้งกับบ่ได้หลายทุกคนเลย มีแต่ว่าสิล้อมนั่น ซีนดาดของพันเฮียงแล้วก็ แจ่วฮ้อนพระท้องพุ่นแหละเนาะกินแบบเป็นทางการเลยกินกับข้าวกับน้ำ กินแต่เป็นเนื้อลายมันก็บ่ดีเด้ทุกคน มันแพ้ท้องเฮาเนาะ ปิ้งยังเลยพ่อ
ปิ้งนุ่ม
โอ้เจ้าไหนมักกินแต่นุ่มเนาะเจ้าเนาะ โอ้ จะสุดยอดแล้วพวกนุ่มนี่ อยากแบบใดเลือกกินแล้วอันนี้ คิดว่าสิบ่กินเลยได้โอ๊ตบ่ได้ว่าสิรออันนั้น
น่ะ
หม้อกระทะ รอบ่ได้กระทะฮ้อนซ่าแท้ๆ อืมมันสดโพดดอกอันนี้ กินกินและสร้างผลงานมาใกล้คือกัน
แตก
นี่
แดดก็ยาก
แจ่วฮ้อนเนี่ยก็เกียมพร้อมแล้วได้ทุกคนเลย ยังรอแต่น้ำแจ่วเฮานะยังเดือดบ่ได้ที่อยู่นี่ ส่วนกระทะนี่ก็อุเลี้ยงล่องเบิ่งเลยนี่
คัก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 
กำลังอืม <laughs> กำลังสิได้ที่กระทะเฮาก็ได้
เอานี่เขาเก่าเขาใหม่
เขาเก่าเขาไม่พ้นกัน
โอ้แจ๋วกว่าจัก
โอ้เกียมพร้อมหมดเลยตัวนี้ชิ้นดาดเนาะ ส่วนตัวนี้ จุ่มแจ่วฮ้อนทุกคน
อีบ่อนุไปกินเดียว
เอาไว้เบิดหรอบ่
ตอนนี้กาพูด
เนื้อมันเบิ่งเด้อมาเด้อ
เริ่มเดือดเลยทุกคนเลย มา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 บาทนี่ พูดไปตอนซ่อน
มันเผ็ดแห้งอีดีในพาน เผ็ดเผ็ด เพื่อบ่เข้ากว่า
โอ
ซีน้สิสุกอยู่บ่ในพานเอ้ยหินสิแตกก่อน
โอ้ยหีมันถือเผามาแล้วพ่อแห้ง
บ่
พอแห้งรอบครอบ
เออ
นี่ก็มันแตกกระโต้ไฟโต้มัน
เอาทางนั้นก็ใส่กันเต็มที่เลยทุกคนเลย นี่ ส่วนในพานก็ยังทาเนี่ยซีนดาดนี่แหละ กับด่านกับด่าน
ลงปี
ครับอี
เยอะคักเนาะ
โอ้ย
พอดีซ้ำล่านี่
ครั้งแรกในชีวิตได้นี่ฮะ ได้กินซีนดาดแบบกระทะอันนี้โบราณนี่
เฮาเคยได้กินแล้วพี่กายนี่เบิ่งขอขอลองน้ำเนี่ยเด้อ
โอ้ยเนาะ
กระทะดิกระทะเด็กเปรี้ยวกระทะยัง
สาหิน
กระหิน
เอาตามการควนไฟ
นี่แหละ
เอาเอา
คณะกระทะปฐมโบราณนี่ฮะ
มันไปซุกในท้องมันเด้อจังไดก็ดี
พริกพริกพริก
เอาแจวนี่เอาเอา
พริกพริก
ผมจับจะเถื่อตัวปีกมันเยอะ
แซ่บ
ให้ออกมาทำ
ตะกี้
โตแล้วมา
วันนั้นตะกี้
มันอยู่พุ่นกูสิดวงถึงบ่ เออ นี่หัวตัวนี้ก็
โอ้จ่าสมคอกพูนนั่งอยู่สนพูนเนาะ
เป็นประธานไหน
โอ้บ่มาวนน้ำหมูเลย
ประธานในงานเจ้าภาพเจ้าภาพจะไปทีมโชว์ตัวเองมันขึ้นเจือน่ะเนาะ
นี่ทุกคนเลยได้ที่แล้วบัดนี้
ก็ว่าวแล้วบ่
น้อย
ตามมุก
นี่ มามาบาดนี้หมูกระทะบาดนี้ บ่จักสินจุ่มแจ่วฮ้อนทุกคนเอ้ย มื้อนี้กินรอบพิเศษมื้อนี้ นานๆที่ได้กินแบบนี้นะในพานเองนี่ครั้งแรกในชีวิตได้ได้กินแบบนี้เนาะ เพราะว่า ยังบ่ทันได้เคยกินหมูดาดหินว่าง่ายๆก็ได้บ่แม่นหมูกระทะดอก
หมูหินดาด
อืม
เอาเบิ่ง
โอ้
ตอนปฐมมาเลย
เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
โอ้แล่นหน้าน้ำบ่ทันแล่น
จะเห็นเนี่ยได้ผ่านบอกเอาดึง
ไป
ดึงอีก ดึงออกอีก ดึงเออ ซ้อนกันบ่นี่
โอ้
ซ้อนกัน
เดี๋ยวเอา
พาทางแท้เด้อเอาซ้อนทางอากาศ
เชื่อมต่อบลูทูธ
เอาเอาเอาเชื่อมต่อเอาชนกันเอา
ตอนใหญ่เด้อ เชื่อมต่อเชื่อมต่อเอา
เอากินแล้วส่งมานกินแล้วส่งมาน
นะต้นกระมันใหญ่มา
เอา
เออ
อืม
มันมัน รอบหน้าก็ให้มันอีก
อืม
ไม่มันเนี่ยกินดากกันเลย
ไม่รอบนั่นรอบหน้าแล้วรอบนี้
รอบนี้เลยเนาะ
อืม
ควันไฟกับพ่อควันไฟทุกคนเลย
เอาเลี้ยงดึกๆโอ้อีแดงคุณ กินบ้านเท่านี้
อันนี้บ่แม่นหมูกระทะหมูดาดหิน
เพราะว่า เอาตัวนั้นแหละมาจุ่มกับตัวนี้เข้ากันขนาด
เบิ่งบาดนี้ให้มาแจมแจ่วฮ้อนน้ำพันทองก่อนบาดนี้เป็นจังไดรอบนี้ โธ่โอ้เจ้านี่ย่างบ่ใหญ่มองเลยเนาะนั่งนี่
ว่ามันแสบกว่าเก่า
บ่ไปอันนั้นซีนดาดหินน้ำเขาบ่
เอามาแล้วสิ
บ่ เบิ่ง นี่ เฮ็ดพันมองเฮ็ด พูนทางนั่นก็ ซีนดาดหินทางนั่นก็ได้
มันจะอยู่แล้วมันเจ็บแผลไปดิ
ผักอันนี้ลงใส่ผักกาด
ว่าว่าสามสิบเจ็ดนาที
เอาขอบใจผู้หญิงพาเลี้ยงเพิ่น ผมไม่พาเลี้ยงนี่
เอาชนชนชน
เอา
อย่าลืมมาเด้อบาดนี้เด้อ
เจสุกิเออ
สำคัญกับอาหารอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะหมู่เฮาเฮ็ดนี่นะ
เฮ้ย
อืม
มาเมาสดมา
เฮ็ด
โอ้ยควันเนี่ยเนาะ
มื้อนี้รู้สึกว่าพานสบายนี่กินหลายกว่าหมู่มื้อนี้อือ
แมน
เบิด
พูนแต่ค่าโค้งพู
โอ้ยบักไล่
ไล่ไล่
อย่าบอก
ไล่ไล่มานี่
บอกไม่ไล่มาพี่
ระวังสิคิดลงน้ำ
เปลี่ยนกันทุกคน
อ่าตัวนี้นี่
พานต้องแท้เพิ่นไปทาง
เอาไปทางนั้นปลาหญ้า
ออกทางทางเฮานี่มาบ่ฮ้อนบัดนี้ ลืมร้าน
เออนั่นแหละปลา
เออ
แต่ละคนนี่ก็เริ่มอยู่ได้ทุกคนเลย
อะไร
เออ ย้ายไปที่นั่นย้ายไปที่นี่
ไปในบ้านเมื่อเมื่อท้องเทือนยาเลย
มาตัว สิเบิดบ่นี่บ่ฟันมองเบิดบ่
อยู่นี่
กินในเบิร์ด
เอา
ยังได้อยู่หรือบ่
คอยติดใจชิ้นดาดนี่ มันใช่กับหมอจุ่ม เช็ด เอาให้พาดเบิ่ง
มีทั้งหลายทั้งจุ่ม ผมมีถ้วยแบ่งเอาแจวน้ำหมอหอน คักไร ผมมีถ้วยแบ่งเอาแจวน้ำหมอหอนมาใส่ พอมันเทิงกัน
เอาไปกวนจะกินแต่เขา
เนื้อ
อ่ะ
อยากให้กินเลยกินแต่แบบเก่าแบบเก่ากินแต่โบราณ
กูบอกอ่าน ย่างเพชร
มาพริกดิบมันหอมเนาะ
โอ้จับ ว่าเขาติดกับเขาแล้วก็ติดลูกนี้
มันบ่กินเด้อ
อ่ะวันนี้หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วนะพานเองก็สิไปสำแหละชิ้นส่วนต่อนะเพราะว่าอัน เฮาบ่ทันได้สำแหละได้ทุกคนเลยแต่ว่าทีมงานเฮาก็ยังกินบ่ทันได้อิ่มอยู่เนาะแต่ว่านายพรานกินกินได้ก็บ่หลายนะท้องมันก็บ่ค่อยดีปานใด ทีมงานเฮา ยังกินอยู่เนาะ ส่วนนายพรานเองก็สิไปสำแหละเนื้อนี่แหละ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วได้ทุกคนเลย มื้อนี้เฮาคือสิบ่ได้ใส่ด่างดอกเนาะเพราะว่าเวียกงานเฮานี่ก็ยังบ่ทันแล้วจนค่ำแหละ ด่างเฮาก็สร้างบ่ทันได้แล้วยังค่าเฮ็ดเนื้อบักเวอนี่ ได้แต่เช้าพุ่นแหละเนาะเพื่อถ้าทีมงานเฮามันก็โอ้ยยังว่า จนค่ำคือแนวนี่แหละงานการเฮาบ่ทันมื้อนี้ถือว่าเฮาบ่ได้ใส่ด่างมื้อนี้เนาะ ได้แต่เช้าพุ่นแต่ว่าทีมงานเฮาก็ยังเฮ็ดบ่ทันท่าพุ่นท่าพี่เนาะ เอ้าบัดนี้สิเริ่มเฮ็ดเลยบัดนี้ บาดนี้หลังจากเฮาสำเร็จแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดหลอดเนาะนี่เฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดเนี่ยนี่แล้วก็ห้อยเป็นตอกแล้วก็ย่างลมควันทุกคน คือเก่าคือเดิมหั่นแหละเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังสิอยู่อีกหลายคืนเด้เนาะก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อสิเมื่ออยู่ เฮ็ดให้มันแห้งไว้ เป็นไดพันทองนี่คือไอเลย
ว้ายเผ็ด อยากไอแน่เลยเฮามันหนาวเนี่ยอากาศเย็น
ไปทางใดเฮามื้อแลงนี่หึ
ขึ้นเทิงหมดแล้ว
ขึ้นเทิงเนาะ
เออ เชะ
นี่มีแต่นายพรานกับพรานทอง แลเป็นสี่หลอดนะ ส่วนพรานหญ้าเพิ่นก็ห้อยตอกนี่ แบ่งกันเฮ็ดเนาะส่วนพรานม่องเพิ่นก็ลงไปใส่อันใส่ด่างกับเฒ่าพ่อนะ อืม อันนี้ก็คือสินสันเนาะนายพรานเฮ็ดให้พรานเฮียงเพิ่นพูดพิเศษ
ที่นั่นอีกอะสูตรได้อีก
บ่ให้คอยถือเมื่อน่ะบ่สินสั้นนี่
ถือแล้วแหละ
บ่คอยสิไปแวะให้ก็ได้ ทางเมื่อบ่แม่นบ่
สิใกล้ปานใดเนาะ
บ่ใกล้บ่ได้ดอก มายังมาได้แม่นบ่
เบิดแล้วบ่สีมันบ่นานฮะ
เออ
เบิ่งเบิ่งอะเสกเบิ่งเบิ่ง
เอาหยัง
จัดการมันแล้วบัดเดียวโลด
ผ่าปืนออกแล้วเบิ่ง
เบิดแล้ว
กระดูกมันบ่
ฝากมาให้แม่เฒ่าบ่เว้ยสินสัน
ยังก็ได้แน่สิปวดเบิ่ง
แม่นทะแหละ
อยู่ไหนวะ
ทำคะแนนได้
อืมทับกันแน่นแล้วอ่ะ
เฮาแนมโตอยู่ไดแบบใด
อ้าวนี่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 เบิ่ง
เอาฮักเอาฮักอันนึงเอา
นี่มาเกลือได้นี่
โอ้พี่เด้อ
ใส่น้ำ
นี่ได้แล้ว
อ่ะบัดนี้เวียกงานเฮากะสำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยทุกคนเลย สำหรับการแล่สิ้นหลอดนะแล่เป็นเดียวเป็นเดียว เฮาสิเอาขึ้นลมควันบาดนี้เนาะเฮาแล่เอาเบิดเลยในภาคส่วนตัวนี้ จนค่ำจนมืดได้ทุกคนเลย เพราะว่าอันพันเฮียงก็ได้แต่เช้าพุ่นแหละเนาะแต่ว่าทีมงานเฮานี่ก็เวียกหลายแน่บ่จักปูจักป้า ป้าก็จนสิเน่าคามือนะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อมานมื้อหนึงนะบ่ว่าสิเป็นสัตว์น้ำและสัตว์บก ป้าก็ได้พอสมควรเนาะมื้อนี้ ก็จนค่ำจนมืดแล้วเอ้าบัดนี้เฮาก็สิเอาเนื้อที่ว่าเฮาแล่หลอดนี่แหละขึ้นห้านบัดนี้
อุ้ยสมนาวแท้เอ้าคือเห็นแนวนี้อันนี้ฮะ
หมูจุ่มน้ำกันได้เหรอ
นี่เด้นี่นี่พระ
ใต้ ใต้ยามตกเนาะ เบาลี
โอ้ย
อ๋อจะใช้ใต้ยามมันตกเลย
ตกนะ
เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งกระทงเท่าไหร่เด้อกระทงเท่าไหร่เด้อ กระทงเท่าไหร่เด้อ
อันนี้ไม่ไปแท่งอันนี้ก็แล้วแล้วนี่เนาะ
แล้วแล้วหมดแล้ว
โอ้ย
เดินมา
บอกออกหมด
หมูที่นี่กินแซ่บกินดีหมูเฮากินเบิดหลายมันจังได้เนื้อน้อยเดียว เนาะ
แม่น
เจ้าแรกกินหลายกว่าหมู่
แม่แล้ว
โอ้ยสูพานสบายบ่ได้แล้ว
จัดขนาดเนาะ
โอ้โหดอีหลี
ยังจะกินอีกด้วยเนี่ย
ตูดออกตูดเข่าอยู่นี่
ได้ปิ้งอันนั้นตับกับอันนั้น
เออ ว่าพานเที่ยงจัดให้อีกใครอยู่มื้อแรงตัวหนึ่ง
เออ
จัดบุกทอกโลดบัดนี้
คอยขึ้นมาไล่เถื่อแล้วว่าจะแจ้งเกิดเมื่อได้ก็บ่ได้แจ้งเกิด
เนาะ
ขึ้นมาครั้งแรกก็คือได้ทับฮอนช่องโต้พุ่นได
โอ้ แน่นอนนี่เนาะ
แล้วแล้วเลย สงสัยเป็นอาวุธแหละสิเปลี่ยนอาวุธใหม่ใช่บ่เนาะ
ตาตาย่างบักป้างพูน
เอาสิ
ป้า
เอาสำหรับสีหลอดเฮาก็เอาขึ้นห่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่กระดูกบาดนี้ กระดูกเฮาก็เอาขึ้นคือกันแหละทุกคนแต่ว่าเฮาวางโปกเทิงนะ สุมไผ่ขึ้น บ่พอชั่วโมงดอกทุกคนมังบัดนี้
รอบที่เท่าไหร่เรามากิน
รอบที่สามที่สี่
บูจะนับประทวนเนาะ
มาหมดทวน
โอ้ยังบ่แล้วบ่เลิกเนาะเจ้าเนาะในพาน
ยังเลย
โอ้ยอมรับว่าเจ้ากินเก่งขนาดเลย
เอา
เอาลุยมา
เอา
จัก
กินแต่เช้าจนค่ำกินในที่รอนี่
จะไปไหวใส่เนาะ
อืม
จะได้แข่งกับวันนั้นยัง จะได้ซื้อเรา
แซ่บกินเก่งบ่
โก้ยังนะ
ไป
ที่เรากินเก่งๆฮะ จับ เราลงถือเลย
เออถามแน่
โกยซานผ้าแดก
เออเจ้าบ่วะ เจ้าบ่อย่างนี้เขาว่าว่า เชื่อเงินให้ มาต่ออีกบ่อยากหนู กินแนวใหม่ไป กินฮ้อนขึ้นบ่กินได้
เออคน
เอ้ามันได้แต่หมูได้แต่หมูไผจะกินบัดนี้อาม่าครับนั่งกรอบก็บ่จะกินแล้วบัดนี้ แถวบ้าน ตั้งได้บ่
มันสิได้อีกคนแต่ว่า ว่า กีมาอีกหนังหนึ่ง
ปั๊บก็คอยเอาแห้งก็ได้นะดีใจก่อน
ต้องเข้าใจบ่ ต้องเข้าใจอยู่บ่บ่เขาว่า มันกันสะพอนบ่ได้ได กันสั่นได้
เออ
เวลาแลน ซื้อเบิ่งโอ้ยสบายมันเปิดให้มาเวลาเห็นยางคือคอยซ้ำนี่กับเชือกเชือกก็มีเอาแล้วเมื่อวาน
อันนี้เป็นน้ำอันนี้
อ่ะบัดนี้เวียกงานเฮาสำเร็จสมบูรณ์แล้วทุกคนเลยบ่ว่าสิเป็นปลาหรือว่าเนื้อแห้งเนาะ ถือว่าสรุปแล้วก็เฮามาคืนแรกได้ทุกคนเฮาก็มาเลยมื้อแรกวันแรกคืนแรกของการนอนอยู่ลำเซนวนเนาะ เฮาก็มานไปแล้วคือบักเวอร์หนึ่งแต้มนะน้ำหนักประมาณห้าสิบโลบ่ว่าสิเป็นปลาก็ถือพอสมควรวังเว้นนี่เอ้าบัดนี้สำเร็จเสร็จสิ้นละ เอ้าบัดนี้เดินทางมาวันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะในพาดเองก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ อ่ะขอบมุกขอบใจที่เขามาหับเบิ่งหับชมแต่จนจะจบคลิปเนาะแต่ที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้นายพรานเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะก็คือพ้อกันอีกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน